หากปาเกียวชนะบาริออสอาจจะสามารถดึงฟลอยด์กลับมาขึ้นสังเวียนได้อีกครั้ง โดยล่าสุดนั้นทอมบาว หัวหน้า ที จี บี Promotion ผู้รับผิดชอบโปรโมชั่นสำหรับบัตรเข้าชมแบบ Pay-Per-View ของ Al Haymon Premier Boxing Champion ทาง Prime Video และ พี พี วี ดอท คอม นั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าหากแมนนี่ปาเกียว สามารถเอาชนะมาริโอบาริออสเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นเวลเทอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ลาสเวกัส จะทำให้ดึงฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์กลับมาขึ้นสังเวียนได้อีกครั้งหรือไม่ ซึ่งบ่าวได้กล่าวว่า หากปาเกียวชนะทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่บนโต๊ะเจรจา คำตอบของบ่าวได้อ้างอิงมาจาก Boxing Scene ที่ถามเขาว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ปาเกียวสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ และจะสามารถดึงอดีตคู่ปรับเก่าของเขา กลับมาจากการแขวนนวมได้ไหม ซึ่งพวกคุณก็จะรู้จักชื่อนี้ดี นั่นก็คือฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์โดยทางชอนกิบบอนที่ปรึกษาของแมนนี่ปาเกียว ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า ทุกสิ่งเป็นไปได้ทั้งนั้น เราเคยเสนอขอรีแมตช์กับทางเมเวเทอร์ไปแล้ว ยี่สิบ ครั้งตลอด สิบ ปี นับตั้งแต่เมเวเทอร์ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร เอาชนะแมนนี่ปาเกียว ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในครั้งแรกปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการชกมวยที่ทำกำไรได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์สำหรับทางฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์เขามีสถิติการชกชนะ ห้าสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบเจ็ด ครั้ง เขายังไร้พ่าย ปัจจุบันฟลอยด์อายุ สี่สิบแปด ปี เขาขึ้นชกอาชีพในครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยเอาชนะคอนเนอร์แม็กเกเกอร์ แชมป์ ยู เอฟ ซี ในการชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มวยนั่นเอง